สวัสดีครับ พบกับนัทลองทำดูนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รถมีร่ามาเลนะครับ รถมีร่ามาเลจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามารีวิวให้ดูนะครับ ดูนะครับรถมีร่ามาเลก่อนอื่นนะครับ ดูโฉมข้างหน้านะครับ ข้างหน้านะครับเขาเรียกว่า L สองร้อย มาเลนะครับ หรือว่ามีร่ามาเลนะครับ จุดสังเกตของมีร่ามาเลนะครับโลโก้ข้างหน้าตรงนี้นะครับของมีร่าบ้านเรานะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อเขียนว่ามีร่าหรือไม่ก็จะเป็นโลโก้ไดฮัตสุนะครับ แต่ของมีร่ามาเลจะเป็นคล้ายๆตัวกวางกระโดดนะครับ อันนี้เราเรียกว่าตัวมีร่ามาเลนะครับมาดูสภาพข้างในนะครับ จุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือว่า ของมาเลจะเป็นสี่ประตูนะครับ ของบ้านเราไทยบ้านเรานะครับ จะเป็นสองประตูนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่า L สองร้อย หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมมาดูข้างหลังให้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะเรียกว่าห้าประตูนะครับ ประตูหลังเปิดได้นะครับ นี้ผมจะพามาดูข้างในครับ อ่า ข้างในก็ลักษณะคล้ายๆกับมีร่าตัวไทยนะครับ มีร่าบ้านเรานะครับ อ่า ดูโซนคอนโซลครับ คอนโซลก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่าคล้ายๆบ้านเรานะครับ ตัวนี้ผมใส่นาฬิกาไว้นะครับ เอาทิชชู่ออกนิดนึง นาฬิกาของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้มันแตกนะครับ ผมก็เลยแปะสกอตเทป แต่ที่จะเด่นมาที่แปลกกว่าของไทยนิดนึงก็ตรงนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ มองเห็นไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่ามืดนิดนึง พวงมาลัยของเขานะครับ ดูที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของมาเลนะครับ มีร่ามาเลก็จะเป็นโลโก้ รูปกวางกระโดดเหมือนกันนะครับ ของเราตรงนี้ก็จะเป็นตัวเขียนว่ามีร่าหรือไม่ก็โลโก้ไดฮัตสุนะครับ อ่า ลักษณะประมาณนี้นะครับ ดูภายนอกนะครับ ข้อแตกต่างชัดๆก็จะเป็นโลโก้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งบ้านเราก็จะเป็นสองประตูนะครับ ของมาเลจะเป็นสี่ประตูนะครับ นะครับ ลักษณะภายนอกก็คล้ายกันหมดข้อแตกต่างก็คือจะเป็นสองประตูกับสี่ประตูนะครับ หลักๆแล้วนะครับตัวนี้ที่มาเลเขาเรียกว่าเบอร์ดัวแคนซิลนะครับ หรือว่าแคนซิลนะครับ หรือว่ามิรามาเลนะครับ ต่างกับไทยก็คือหลักๆคือสองประตูกับสี่ประตูครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ